วันนี้จะ Modify ของเล่นใหม่ครับ ได้ของเล่นของเสียของพังมานะครับ ก็จะ มาดัดแปลงนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยครับ ตัวนี้เป็น ที่สูบลมรถ อัตโนมัตินะครับ เคลื่อนที่เนี่ย ที่สูบลมนะครับ แต่ ตัวที่ส่งไฟมาเข้ามอเตอร์เสียครับตัวนี้ ก็เลยมาดัดแปลง จะทำเอาแบตเตอรี่มันอยู่ที่ 11.1 โวลต์ครับ DC ครับ 10,000 แอมป์ครับเนี่ย 10,000 แอมป์ แต่ตัวนี้ ยังไม่เสียครับ เสียตัว วงจรที่ส่งไฟมาเลี้ยงตัวนี้ แต่ชาร์จแบตได้ ผมก็เลยจะเอาไว้นะครับ เอาตัวนี้ไว้สำหรับชาร์จแบตแล้วก็จะเอาแบตตัวนี้มา ทำเป็นอินเวอร์เตอร์ จะลองดูครับนี่ครับ เสียบเข้า นี่ต่อใหม่แล้วครับ ต่อใหม่แล้ว แต่ก็ชาร์จแบตได้ครับ เอาเข้าวงจรเพื่อชาร์จแบตเฉยๆนะครับ เสียบไม่ลง ได้แล้ว นี่อินเวอร์เตอร์ที่ทำไว้ครับ ตัวนี้อันเก่าที่ทำไว้ แต่ทดลองครับ จะเอาแบตเตอรี่ลิเธียมตัวนี้ ลิเธียมตัวนี้ มาเป็นอินเวอร์เตอร์ครับ ปิดไว้ก่อน ว่าจะใช้ได้ไหม ไฟออก 12 โวลต์ 11.1 โวลต์ครับ DC ลองเปิดไฟดูครับ ไฟนี่ มันสายไม่ค่อยดีครับผม ใช้ได้ครับ 12 โวลต์ 11 โวลต์ DC ครับ เข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ ออกมาที่ AC 220 โวลต์ หลอดตัวนี้กี่วัตต์ LED ตัวนี้ อยู่ที่ ไหนวะเนี่ย30 วัตต์ครับ สว่างประมาณนี้คือยังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ก็เลยรื้อออกมาครับ เพราะว่า ส่วนตัวนี้ ผมจะใช้ตัวนี้ครับนี่ที่เสียบไฟฟ้าอยู่ครับตัวนี้ เสียบไฟฟ้าอยู่เป็น อะไรไม่รู้พัดลมอะไรไม่รู้นะ เนี่ย แต่ผมจะ เอามา ขับ ตัวนี้ เพื่อไว้สูบลมรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถใหญ่ก็ได้ครับ เสียบ ปิดไว้ก่อน นี่ต้องเสียบไฟฟ้านะครับ นี่ แดงใส่บวก นี่ใส่ลบเหมือนกันดู ปั๊มทำงานครับลมออก เดี๋ยวจะไปสั่งสาย ลมมาครับแล้วก็หัวจุกหัวสำหรับ เติมลมมา อันนี้กินไฟ 12 โวลต์ครับแล้วก็อันนี้จะเร่งไฟได้ตั้งแต่ 3 โวลต์ DC ถึง 12 โวลต์ DC ครับดูผมจะเร่งให้ดู อันนี้3 DC ครับ3โวลต์ DC 3โวลต์ DC ขออภัย <laughs> พัดลมมันโดนเสือ3มี3โวลต์ครับ เร่งขึ้นครับ ยังไม่ถึง12ครับ ลมแรงมาก 22เต็มครับ เป็นปั๊มลมสูบรถใหญ่ ถ้าอยู่ในนี้มันจะบอกว่าสถานะขึ้นรถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานครับตรงนี้ แต่ตรงนี้แผงวงจรมันเสียแล้วแต่สามารถ ชาร์จแบตเข้าได้อยู่ ก็เลยต้องรื้ออันนี้ออก เรียบร้อย ตัวนี้ต้องใช้ไฟฟ้าครับแต่ตัวนี้ เพื่อเอา แบตลิเธียม มาปล่อยเป็นไฟ DC เข้าเป็นอินเวอร์เตอร์ ไฟแสดงสถานะครับผมติดไว้สีเขียว โอเคครับ ได้ของเล่นใหม่ <laughs> ที่แรกว่าจะสั่งซื้อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์มาครับของมอไซค์ แต่ไม่สั่งแล้วครับ ได้ตัวนี้ละ ตัวนี้ สุดยอดแล้ว แต่ยังไม่ได้ชาร์จครับ ชาร์จไฟไม่มากครับ ต้องชาร์จไฟให้เต็มๆ ไฟก็จะออกมาเต็ม 11.1 โวลต์ DC ครับ มาใช้กับตัวนี้ อินเวอร์เตอร์ นี่ เวลาไฟดับไฟอะไรสามารถ ชาร์จแบต ชาร์จแบตโทรศัพท์ เปิดไฟกินข้าวอะไรได้ ส่วนตัวนี้ก็นำไป ทำที่สูบรถเหมือนเดิม เดี๋ยวจะสั่ง สายมาแล้วก็ ที่สูบรถ มอไซค์ เอาไว้สูบมอไซค์ครับ สูบมอไซค์สูบรถใหญ่ ตัวนี้มันไม่ดีครับตัวนี้ ตอนผมหมุนออกมันจะมีน็อตตัวหนึ่งตกอยู่ค้างอยู่นี่ครับ ไม่รู้น็อตมาจากไหนครับ มันคงไปโดน วงจรอะไรสักอย่างเสียนะครับ โอเคครับ ของเล่นใหม่